ข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนทุกท่านนะครับข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนนะครับ นักข่าวภาคสนามนะครับได้ลงพื้นที่นะครับได้รายงานข่าวมาหา เขาบอกจะแล้ว FC ครับนะครับผมนะครับวันนี้ FC ครับนะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับนะ เต็มคาราเบลนะครับ FC ครับวันนี้ FC ครับมีข่าวด่วนนะครับมีข่าวด่วนเลยข่าวด่วนข่าวสดข่าวใหญ่นะครับนะFC ครับวันนี้ทุกคนนะครับนะ สนุกแล้วครับ นะมีการแอบไปประกันตัวนะครับ ทุกท่านนะครับมีสายข่าวรายงานมาว่านะครับไอ้กดนะครับ ได้ไปประกันตัวนะครับแอบไปประกันตัว FC ครับ <laughs> นะครับนะ ครับมีการแอบไปประกันตัวก่อนล่วงหน้าครับนะทนายอินฟูนะครับในทางเรื่องนี้มาไม่ทันครับเลยส่งให้นะครับนะไอไลน์นะดาวอังคารมาแทนครับเดินเอกสาร ในการทำเรื่องประกันตัว FC ครับโอ้โหพี่น้องเอ้ยข่าวใหญ่ ข่าวใหญ่ นะข่าวใหญ่สุดเลยในวันนี้ทุกคนครับใครไม่เข้ามาเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะสิอ้าวใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe งานนี้ครับไอ้กดนะครับโดน2มาตรานะสิครับนะโดนมาตราหมิ่นประมาท นะครับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ FC ครับวันนี้ FC ครับนะ ศาลนะครับรับเรื่อง2มาตราเลย FC ครับแล้ววันนี้นะครับนะได้มีการนะครับแอบย่องไปประกันตัว ทำเรื่องประกันตัวนะครับไม่แน่นะพี่ครับพรุ่งนี้เป็นวันนัดนะครับพรุ่งนี้เป็นวันนัด นะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันนัดนะครับทุกท่านนะครับ FC ครับ มีข่าวดีครับเอาทีละเรื่องก่อนเนาะเอาทีละเรื่องก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับนะ มีการแอบไปประกันตัว โดยใช้นะครับ ทนายไลน์นะครับไปเดินเอกสาร <coughs> ไปเดินเรื่องให้ นะครับ ไปเดินเอกสารไปเดินเรื่องให้ วันนี้ครับนะโจทย์นะครับ โจทย์ไม่ขอไกล่เกลี่ย นะครับงานนี้นะครับนะอันนี้นะครับนะสายข่าว ภาคสนามในพื้นที่นะครับนะของข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนได้มา ส่งข่าวมาว่างานนี้นะครับนะฝ่ายโจทย์ในนิทานเรื่องนี้ครับไม่ขอไกล่เกลี่ย ถ้าจะไกล่เกลี่ยนะครับต้องพอดีโจทย์ในนิทานเรื่องนี้เรียกไป 300,000 ถ้าจะไกล่เกลี่ยต้อง 150,000 เพราะคำด่ามันแรงครับคำด่ามันแรง ไปด่าเขาไปว่าเขานะครับแล้วก็ไปบูลลี่เรื่องสินค้าเขา วันนี้ครับเอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะครับ FC ครับนะฟังโจทย์นะครับมีเซอร์ไพรส์ นะครับมีเซอร์ไพรส์ ให้กับไอ้กดแมงดาตัวนี้อย่างเต็มคาราเบล นะครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนทุกท่านไม่ต้องกลัว นะครับพี่น้องเอ้ยนะครับโคตรสะใจเลยพี่ครับนะโคตรสะใจเลยที่ได้รู้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้ มึงแอบไปประกันตัวเหรออีดอกกระทง แอบไปประกันตัวเหรอ นะสายข่าวรายงานมาแล้วว่าเขาเรียก300,000นะถ้าอยากจะให้จบต้อง150,000แล้วจบเลยนะกลัวเสียหน้าเหรออีสัตว์ ฮะไอ้กดมึงกลัวเสียหน้าเหรอมึงตอบกูมาซิมึงกลัวเสียหน้าเหรอ นะครับแอบไปประกันตัวให้ไลน์ไปทำเรื่องประกันตัวโดยเอกสาร กลัวเสียหน้าเหรอ น่าจะประกันตัว 20,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันมี2มาตรานะครับ2พรบน่าจะประกันตัว 10,000 ถึง 20,000 นี่แหละ ไม่แน่ใจนะครับน่าจะ 20,000 แหละ FC ครับเพราะว่าโดยคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยประกันตัวสูง แต่ถ้าหมิ่นประมาทธรรมดาก็10,000 เดียวถ้าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยก็จะน่าจะ 20,000 นะที่ผมจำไม่ผิดที่ผมโดนนะอันนี้เอาที่ไอ้อ้วนมันโดนมานะเพราะฉะนั้น FC ครับวันนี้พี่น้องเอ้ยนะครับนะ สนุกแน่นอน FC ครับ แล้วโจทก์ประกาศลั่น สายข่าวรายงานมาว่าในนิทานเรื่องนี้โจทก์ประกาศลั่นนะครับว่าไม่ขอไกล่เกลี่ย นะครับไม่ขอไกล่เกลี่ย นะครับเดี๋ยว มี2 EP นี้ประมาณนี้เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีก มึงไปด่าเขาแดง มึงสมควรนั่นแหละไอ้สัตว์ไปด่าเขาไปว่าเขา ไปว่าครอบครัวเขาไปบูลลี่สินค้าเขา นะครับมึงจำได้ไหมมึงทำอะไรไว้มึงจำได้ไหมกูขออุบไว้ก่อน นะแต่วันเนี้ยมึงจะไปประกันตัวหรือมึงจะไปอะไรมันก็เรื่องของมึง เข้าใจป่ะกลัวเสียหน้าเหรอ มึงสู้นะ มึงต้องสู้นะ คดีนี้ผมมีความรู้สึกและผมได้เห็นหลักฐานอะไรบางอย่าง ไม่รอดครับ มันไม่รอดเพราะในคลิป ที่เอาคลิปเขาไปเปิดมันมีคำพูดเป็นชื่อเขาเต็มๆมันมีเจ้าของช่องพูดชื่อเขาเต็มๆมึงจะไปสู้ยังไง ให้มึงเตรียมหลักฐานไปซัดโจทย์ โจทย์ก็เตรียมตั้งรับไว้หมดแล้วว่ามึงจะไปแผนไหน และมึงเล่นกับใครไม่เล่นมึงเล่นกับกูมารละแคะกูบอกมึงแล้ว ว่ากูมาละแคะแม่งเอาจริง อย่าทำเป็นเล่น เตือนมึงแล้วนะ แล้วพรุ่งนี้เขามีเซอร์ไพรส์กับมึงกูขออุบไว้ก่อน นะ ขออุบไว้ก่อนแล้ววันนี้มึงไปประกันตัวมึงคิดว่ามึงจะได้ประกันตัวเหรอ ถามเลยสิว่ามึงจะได้ประกันตัวเหรอ ฮะ ไปทำเรื่องประกันตัวเหรอ นะข่าวใหญ่ครับข่าวใหญ่ครับไอ้สัตว์แอบย่องไปประกันตัว มึงด่าอะไรเขาไว้มึงจำได้ป่ะกูถามมึงแค่นี้พอว่ามึงด่าอะไรเขาไว้มึงจำได้ป่ะ ไปนึกให้ดีมึงจะสู้แผลไหนกูประกาศเลยว่าคดีนี้มึงไม่รอด กูฟันธงเลยว่ามึงไม่รอด นะ กูฟันธงเลยว่ามึงไม่รอด แน่นอน นะ กูฟันธงเลยว่าคดีนี้ หมิ่นเต็มๆ เอาคลิปเขาไปเปิดแล้วมันยืนยันตัวตนว่าเป็นคลิปของเขามึงจะดัดแปลงเสียงยังไง มันมีชื่อเขาอยู่ในคลิปนั้นมันสืบยากมันสืบง่าย มันยืนยันตัวตนง่ายในคลิปนั้น นะมึงจะไปยังไงต่อ กูถามหน่อยดิ กูถามว่ามึงจะไปยังไง ฮะ ไปแอบประกันตัวเหรอให้ไลน์ไป ทนายไลน์ ให้ทนายไลน์ไปเดินเอกสารเรื่องประกันตัวเหรอโอ้โหเป็นไงครับทุกคน โอ้โหทำงานเป็นทีมครับนะส่วนทนายอินฟูน่าจะติดศาลอยู่ที่ศาลมุกหรือเปล่า มาไม่ทันหรือเปล่า ก็เลยให้ไอไหลเนี่ยให้ทนาย ไลน์มาทำเรื่องประกันตัว นะคดีมันพรุ่งนี้นะที่ครับคดีมันพรุ่งนี้นะครับไม่แน่นะครับนะว่าศาลอาจจะให้ สืบพรุ่งนี้เลยก็ได้ นะครับ ศาลอาจจะให้สืบพรุ่งนี้เลยก็ได้ ปากเก่งเหมือนเดิมนะด่าเขาอีกสิ ด่าเขาอีกสิกล้าปะล่ะ กล้าหรือเปล่าล่ะ ถามที่กล้าหรือเปล่า EP ต่อไปนะกูมีเซอร์ไพรส์มึงด้วย กูทำเป็น EP ไป นะ EP ต่อไปนะกูมีเซอร์ไพรส์มึงแน่นอนมึงใจเย็นๆนะมึงใจเย็นๆมึงไม่ต้องดิ้น นะมึงไม่ต้องดิ้นมึงไม่ต้องอะไรมึงใจเย็นๆ EP ต่อไป กูมีอะไรเซอร์ไพรส์มึงแน่นอน โอเคป่ะ คดีนี้สู้ยากครับ คดีนี้สู้ยากครับผมเห็นหลักฐานหมดแล้วผมดูแล้วว่าน่าจะสู้ยากนะครับไปว่าเขาไป อะไรเขาเนี่ยเยอะนะครับนะโอเคนะ EP ต่อไปน้ำมัน